ก่อนสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ เรามีพลังงานอะไรดีๆ รออยู่มาเช็คพลังงานกันนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ มีขออนุญาตนะคะ มาดูกันว่าอุ้ยใบแรกขึ้นมาเลย มีใครที่กำลังที่จะตัดสินใจทำอะไรอยู่ไหมเอ่ยนะคะ พลังงานนี้พลังงานของการเลือกที่จะทำอะไรมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะ ในช่วงก่อนตุลาคมนี้มาดูกันว่าพลังงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรเนาะนะคะ บางคนมีเรื่องที่ต้องคิด บางคนมีเรื่องที่จะต้องทำนะคะ ใครเป็นมั่งนะคะเม้นได้นะคะว่ามีอะไรที่จะตัดสินใจนะคะ ที่จะพูดที่จะทำไหมช่วงนี้ โอ้โห พลังงาน10ถ้วยเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะนะคะ happy ending นะ ทุกการตัดสินใจของคุณไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามค่ะ จะนำความสุขนะคะนำความสำเร็จนำความสมหวังมาให้คุณค่ะนะขอให้ใช้ sense ในการตัดสินใจนะคะ เลือกสิ่งที่เรานะคะจะทำจะพูดนะคะ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณเลือกตัดสินใจอ่ะมันดีที่สุดณตอนนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม แต่10ถ้วยขึ้นมานั่นแปลว่าทุกการตัดสินใจของคุณค่ะ จะนำพาเรื่องราวนะคะ เหตุการณ์สถานการณ์ที่มันมีความสุขความสมหวังอยู่นะคะมาดูการพลังงานต่อไปนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ โอ้โห พลังงานสี่ไม้เท้า ทุกการตัดสินใจของคุณนะคะ บางคนมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะบอกเลยว่านะคะ ความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ บางคนจะทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อความมั่นคงในชีวิตนะคะ บางคนอยากทำอะไรนะคะ ให้ครอบครัวมีความสุขนะคะใช่หรือไม่นะคะ พลังงานนี้บอกเลยค่ะ ทุกการตัดสินใจของคุณ ทุกการลงมือทำของคุณ จะนำความสุขนะคะ และความมั่นคงมาให้คุณโอ้โหพลังงานดีมากนะคะในช่วงตุลาคมนี้มันมีเรื่องราวดีๆนะคะ รอคุณอยู่แน่นอนนะคะ ยังไม่สิ้นตุลาอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ บางคนอาจจะพลิกชีวิตภายในวันเดียวเลยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมมาเช็คพลังงานต่อไปกันนะคะ พลังงานโอ้โห5เหรียญ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้นะคะ ใช้เงินนะคะ มีช่วงมีความเครียดเรื่องการเงินอยู่นะคะ บางคนนะคะ ลูกหนี้นะคะ ตามลูกหนี้ไม่ได้หรือใดๆนะคะ บางคนมีเรื่องที่ต้องแบบว่าค่าใช้จ่ายไม่พอนะคะ บอกเลยว่าหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะรู้สึกหมดหวังหมดไฟมีใครเป็นไหมนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวเห็นไหม เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆ คุณบริหารจัดการได้นะคะ พลังงานของการมีเงินเก็บมีเงินก้อนนะคะ พลังงานของความมั่นคงเรื่องการเงินเห็นไหมนะคะ ถึงจะมีรายจ่ายอันนี้ก็พลังงานของคนที่ช่วงนี้รายจ่ายเยอะ แต่คุณก็มีค่ะนะคะ คุณมีจ่าย คุณมีเพียงพอ คุณมีพอใช้นะคะ คุณมีนะคะ เท่าที่คุณนะปรารถนาเลยนะ พลังงานตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานของ คนที่จะมีความมั่งคั่งในชีวิตและความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินสี่ไม้เท้านะคะมั่งคั่งเรื่องการงานการเงินนะคะในชีวิตเนาะแล้วก็สี่เหรียญขึ้นมาด้วยนะเพราะฉะนั้นขอใบสุดท้ายนะคะอยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่มาเจอคลิปนี้นะก่อนตุลาคมนี้มีเรื่องใจฟูแน่นอนค่ะมีเรื่องใจฟูแน่นอนเอาไปเลยจ้าบอกเลยว่าขนลุกจังเลยค่ะนะคะการเงินของคุณนะคะการเงินงอกเงยนะคะเห็นไหมคะเหรียญทั้งนั้นเลยค่ะไม่ต้องกังวลนะคะทุกการลงมือทำทุกการตัดสินใจของคุณจะนำความสุขนะคะจะนำความมั่นคงนำความมั่งคั่งนะคะมาให้คุณนะสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตัดสินใจบางคนลงทุนนะคะเดี๋ยวอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาในช่วงภายในสิ้นตุลาคมนี้ค่ะนะคะมีข่าวดีเรื่องการเงินค่ะเงินที่คุณลงทุนหรือเงินที่คุณทำอะไรสักอย่างนะคะมันจะตอบแทนของคุณกลับคืนมาโอ้โหขออีกหนึ่งใบนะคะขออีกหนึ่งใบโอ้พลังงานดีมากค่ะ ท่านอยากสื่อสารอะไรอีกนะคะอีกสักหนึ่งใบนะพลังงานนี้ดีมากค่ะการเงินกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณโอ้โหจะมีคนนำเงินมาให้คุณหากคุณเดือดร้อนเรื่องการเงินจะมีคนช่วยเหลือนะคะจำไว้คุณไม่ได้โดดเดี่ยว นะคะจำคำนี้ไว้เลยคุณไม่ได้โดดเดี่ยวจะมีพลังงานที่มองไม่เห็นคอยเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณอยู่และมีคนรอบข้างที่คอยจะสนับสนุนคุณอยู่คุณแค่ลงมือทำอะไรสักอย่างคุณแค่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างพลังงานนะคะสองดาบพลังงานของการตัดสินใจเลือกเลยค่ะเลือกในสิ่งที่นะคะเราควรจะทำณขณะนี้ไม่ต้องถามว่าจะดีไหมนู่นนี่นั่นนะคะทุกการตัดสินใจของคุณมันคือวาระมันคือโอกาสมันคือสิ่งที่คุณจะต้องทำแล้วนะตอนนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะอย่าเสียใจถ้าหากอาจเกิดอะไรขึ้นมันคือสิ่งที่คุณจะต้องได้ทำจะต้องได้ลงมือทำนะคะเป็นกำลังใจทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน ถ้าหากคุณนะคะมีปัญหาหรือความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินขอให้คุณตั้งจิตให้มั่นตั้งจิตให้นิ่งและขอคุณอธิษฐานจิตเลยค่ะหลังจากนี้ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้านะคะไปที่ใดขอให้มีการเงินที่ดีนะคะการทองที่ดีการงานที่ดีมีคนเมตตาคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือคนสนับสนุนขอให้ความมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงถาวรตลอดชีวิตจงเกิดขึ้นกับทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ